ติดเครื่องยังติดเครื่องยัง ติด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  ติดอ่ะเอาติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องแล้วอ่ะ โอ้มาลึกมาลึก โอ้มาลึกมาลึกอ่ะดุบดุบดุบ เนาะอันนั้นนั่นนั่นนั่นอ่ะดีตัวดีตัว ดีตัวดีตัวดีตัว อ่ะดีตัวดีตัวดีตัว จ้าเอ จ้าเอ แม่น้ำอะไรหกมา
น้ำดี
จ้าเอ
ให้ก่อยนั่นนั่นนั่นแต่ให้อม
อาจ้าเอ นั่นจ้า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 อาจ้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 า จ้าเอ เอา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 เบะแล้วเบะแล้วเบะแล้ว baby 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 อ่ะ baby อ่ะ baby อ่ะ baby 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 อ่ะจุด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  อ่ะจุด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 อ่ะจุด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 อ่ะจุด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 เอาดึงดั้งหน่อยดึงดั้งหน่อย ดึงดั้งหน่อยดึงดั้งหน่อย